สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง คือตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เราก็มาพยากรณ์ในช่วงปักหลังกันเพื่อที่จะได้เตรียมตัววางแผนเป็นการไกด์ไลน์ชีวิตนั่นเองนะคะและการพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการงานและการเงินนะคะรวมถึงสุขภาพและความรักด้วย จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเช็คกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะ ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าดวงชะตาของคุณในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ สมัยขอเริ่มกันที่เรื่องการงานก่อนเลยนะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะชาวมิถุนท่านใดที่ทำงานเป็นทีม เป็นกลุ่ม หรือมีหุ้นส่วน มีคู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner อันนี้จะส่งผลดีมากๆนะ หรือถ้าคุณทำงานเป็นทีม เป็นกลุ่ม อย่าพยายามจับกลุ่มด้วยกัน เอ่อ กับเพศเดียวกันซะทั้งหมด พยายามเลือกเพศตรงข้ามเข้ามาร่วมทีม ร่วมกลุ่มกับคุณด้วย จะทำให้การงานมันไหลลื่น แล้วก็มีมุมที่ดีเกิดขึ้น คุณจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนการใช้คำพูด การเจรจาการติดต่อ การประสานงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ จะเป็นไปอย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ คุณจะมีไอเดียใหม่ๆนะ สมองค่อนข้างที่จะโลดแล่นเลย ใครที่ทำงานประจำ เป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศนะคะ คุณได้รับมอบหมายให้ทำงานใด คุณจะสะสางงานนั้นด้วยความสำเร็จ ด้วยความตั้งใจ ด้วยความพยายามของคุณและสำหรับชาวมิถุนท่านใดที่เป็นนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ก็เรียนรู้ไวค่ะ หัวค่อนข้างเร็วนะคะ มีไอเดียมีความจำที่ดีเลยนะคะ ป้อนข้อมูลอะไรเข้ามา คุณก็จำข้อมูลนั้นได้ค่อนข้างดีนะ ชาวมิถุนนะคะค่อนข้างที่จะมีการวางแผน มีการซุ่มทำอะไรบางอย่าง โดยที่คุณไม่ได้เปิดเผย เหมือนกับมีงานลับๆนะคะ หรือว่าคุณมีความลับไม่ได้บอกกับเพื่อนที่ เอ่อ ไม่ได้บอกกับเพื่อนร่วมงาน มีโปรเจกต์ลับบางอย่างที่คุณยังไม่ได้เสนอในที่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีอะไรบางอย่างที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นซุ่มทำ แอบทำ แอบวางแผน คุณรู้อยู่คนเดียวนะคะ หรืออย่างน้อยเนี่ยคนที่สนิทกับคุณจริงๆก็จะรับรู้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับมีบางอย่างที่คุณยังไม่ได้เปิดเผยกับใคร แล้วก็รอเหมือนรอจังหวะประมาณนี้ค่ะ รอจังหวะ รอโอกาสดีๆ แล้วคุณก็จะเปิดเผยตุ้มออกมา เปิดตัวออกมานะคะ แล้วทำให้คนนั้นอึ้งไปเลย ยอมรับในฝีมือของคุณได้เลย เช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ก็จะมีโอกาสได้เจอกับ connection ใหม่ๆ ได้เจอกับกัลยาณมิตร ได้เจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดีใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นติฉินนินทา แทงข้างหลังนะคะ หรือว่ามีการหักหลัง หรือว่ามีปัญหาขัดแย้งต่างๆนานากับเพื่อนร่วมงานในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะคะ คุณจะปลอดโปร่ง คุณจะโล่งมากยิ่งขึ้นในการทำงานนะ ซึ่งอันนี้เข้าใจเลยนะคะ ใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศไปทำงานทุกวันแล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานที่เรามีปัญหาด้วยตลอด คือมันหมดอารมณ์ค่ะนะ ชาวมิถุนท่านใดที่เคยเป็นแบบนั้นหลังจากนี้จะค่อยๆขยับดีขึ้น นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าศัตรูจะกลายมาเป็นมิตร ศัตรูจะกลับเนื้อกลับตัวไม่คิดดี ไม่คิดร้ายกับคุณ ไม่คิดร้ายกับคุณแล้ว เขาจะคิดดีกับคุณแล้วทีเนี้ยนะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอยู่นั่นก็คือการขัดแย้งบางประการเรื่องผลประโยชน์นะคะ บางคนทะเลาะกับเพื่อนบ้านนะคะ รั้วติดกันก็จริง ผลไม้ต้นไม้ต้นมะม่วงมันเลยไปบ้านเพื่อนบ้านมีปัญหาทะเลาะกันหรือการจอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ หรือถ้าไม่เช่นนั้น มันก็จะมีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์กับเพื่อนร่วมงานบางประการเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามคุณก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดีนะ ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของคนในบ้านที่อายุอายุมากกว่าคุณอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายนะคะ แล้วคุณต้องเป็นธุระในการออกค่าใช้จ่าย หรือต้องพาไปหาหมอรับอยู่รับยา แบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ในด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนกันบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเกิดช่องทางการเงินที่ดีนะ ใครที่เอ่อเก็บเงินได้ออมเงินได้ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมีการใช้จ่ายเงินก้อนนะคะคำว่าการเงินดีต้องขออธิบายอีกครั้งหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเงินจะเข้ากระเป๋าคุณอย่างเดียวนะคำว่าการเงินดียังหมายถึงเงินออกจากกระเป๋าเงินออกจากบัญชีคุณด้วย อย่างเช่นคุณไปซื้อบ้าน คุณไปซื้อรถ คุณนำเงินไปลงทุน คุณนำเงินไปซื้อทอง แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือคนที่มีการเงินดีถูกต้องไหมคะ ได้ซื้อทองมาครอบครองมาเก็บไว้ ไปลงทุนในหุ้น ลงทุนในกองทุน หรือว่าไปทำประกันชีวิตฉบับหนึ่ง ซึ่งมูลค่าในประกันชีวิตนั้นค่อนข้างเยอะมากทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือลักษณะของการเงินดี ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงินเข้ากระเป๋านะ แต่มันเป็นลักษณะที่คุณรวบรวมเงินได้ในจำนวนหนึ่งตามที่ต้องการ แล้วก็ได้นำเงินเหล่านั้นไปใช้ตามจุดประสงค์ที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ นี่ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีการเงินที่ค่อนข้างคล่องในช่วงครึ่งเดือนนี้ ได้จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่คุณต้องการ ได้สนองความต้องการของตัวเอง หรือบางคนนะคะก็อาจจะเกิดช่องทางรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็เป็นไปได้นะสำหรับท่านใดที่ต้องการกู้ธนาคารกู้จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านด้วยนะคะ และชาวมิถุนท่านใดที่ทำธุรกิจทำการค้าการขายในระยะครึ่งเดือนหลังนี้การค้าการขายจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเงินไปกับหลักทรัพย์ ใช้จ่ายเงินไปกับบ้านรถที่ดิน บางคนต่อเติมบ้าน บางคนซ่อมแซมรถนะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือการทำของหาย การขี้หลงขี้ลืมบางคนลืมกุญแจ ลืมกระเป๋าสตางค์ บางคนโอนเงินผิดพลาด เกิดความผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข เกี่ยวกับเรื่องของบัญชี เกี่ยวกับเรื่องของการโอน แบบนี้ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ชาวมิถุนมีเกณฑ์ได้ข้องเกี่ยวกับศาสนพิธีค่ะ ศาสนพิธีที่เป็นมงคลได้ทำบุญนะคะ อาจจะเป็นช่วงเข้าพรรษาพอดีในช่วงนี้คุณได้ไปทำบุญได้ไปสวดมนต์ได้เข้าใกล้กับธรรมะ ได้ปรับจิตปรับใจได้ทำจิตใจให้สงบมากขึ้นนะคะ บางคนไปเจอคลิปธรรมะใน YouTube นะ เปิดฟังแล้วก็โอเครู้สึกจรรโลงใจผ่อนคลายแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์ โอ้โห มีเสน่ห์มากเลยนะ สำหรับชาวมิถุนท่านใดที่ยังโสดอยู่ ค่อนข้างที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามเลย คุณจะขยับเนื้อขยับตัวไปไหนก็เป็นที่น่าสนใจของคนรอบข้างนะคะ ไม่โดดเดี่ยวนะ มีคนเข้ามาจีบ เข้ามาชอบ เข้ามาพูดคุย ส่วนท่านใดที่มีคู่ มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ในระยะครึ่งเดือนหลังตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นจังหวะที่คุณและคู่มีกิจกรรมทำร่วมกันมากขึ้น บางคนได้เดินทางร่วมกัน บางคนไปหาญาติผู้ใหญ่ด้วยกันหรือเป็นงานหรือธุระบางอย่างที่ต้องกระทำด้วยกันลักษณะนี้ค่ะ ก็จะสร้างความแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์ให้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ